สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดราคาทองวันที่ 19 มกราคมพุ่งขึ้นลังเลเลยเมื่อเทียบกับราคาปิดเมื่อวานนี้ราคาทองคำประจำวันที่ 19 มกราคม 2564 ขยับขึ้น 100 บาทเมื่อเทียบกับราคาสุดท้ายเมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมาโดยทองรูปพรรณขายออกที่บาทละ 26,750 บาทตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำหรือ Gold Trader Association เมื่อเวลา 9:25 น.ที่ผ่านมาทองคำแท่งมีราคารับซื้อในประเทศอยู่ที่บาทละ 26,150 บาทขายออกที่ราคาบาทละ 26,250 บาทตามประกาศครั้งล่าสุดด้านราคาทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ 25,681 บาท 4 สตางค์และขายออกที่ราคาบาทละ 26,750 บาททั้งนี้ในส่วนของราคาทองคำตลาดโลกหรือโกสปอตอยู่ที่ระดับ 1,843.50 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ